สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเมย์ในรายวิชาดนตรีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูเมย์จะพาไปเรียนเรื่องดนตรีไทยในประวัติศาสตร์ ซึ่งดนตรีไทยในสมัยต่างๆเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอย่างไร เราจะไปเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ดนตรีไทยเนี่ยมีกำเนิดมาก่อนสมัยยุคประวัติศาสตร์ของชาติไทย แต่เริ่มปรากฏหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรเมื่อสมัยสุโขทัย หลังจากที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชประดิษฐ์อักษรไทยขึ้น ซึ่งปรากฏอยู่ในหลักศิลาจารึก หนังสือวรรณคดีและเอกสารทางประวัติศาสตร์ ซึ่งดนตรีไทยในประวัติศาสตร์เนี่ยประกอบด้วย 4 ยุคก็คือ 1. สมัยสุโขทัย 2. สมัยอยุธยา 3. สมัยธนบุรี และสุดท้ายคือสมัยรัตนโกสินทร์ ซึ่งแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย จะมีความเกี่ยวข้องทางดนตรีไทยของเราอย่างไร เราจะไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ สมัยแรกนะคะ สมัยสุโขทัย ในสมัยนี้นะ เป็นยุคที่เริ่มประดิษฐ์อักษรไทย ทำให้สามารถบันทึกเหตุการณ์ต่างๆ ไว้ให้คนอื่นเนี่ยรับรู้ได้ ซึ่งรับรู้ได้จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ซึ่งได้แก่หนังสือไตรภูมิพระร่วง ศิลาจารึก พวกเราจึงทราบได้ว่าสมัยนี้เนี่ยมีลักษณะอย่างไร ดนตรีในสมัยนี้นะคะ มีลักษณะเป็นการขับลำนำ และการร้องเล่นอย่างพื้นเมือง ต่อมาสมัยอยุธยา เรื่องราวของดนตรีในยุคนี้ ปรากฏอยู่ในกฎมณเฑียรบาลที่กล่าวถึงเครื่องดนตรีไทยชนิดต่างๆ นอกจากนี้นะคะ ในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ปรากฏข้อห้าม ว่าห้ามร้องเพลงเรือ เป่าขลุ่ย เป่าปี่ สีซอ ดีดกระจับปี่ ดีดจะเข้ หรือแม้กระทั่งตีโทนทับในเขตพระราชฐานนะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าสมัยนี้ดนตรีไทยเป็นที่นิยมมาก แม้แต่ในเขตพระราชฐานก็ยังมีคนร้องเพลงและเล่นดนตรีกันมาก ซึ่งเป็นที่เอิกเกริกเกินพอดีจนกระทั่งพระมหากษัตริย์ต้องทรงออกกฎมณเฑียรบาลดังกล่าวขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะว่ายุครุ่งเรืองของดนตรีเนี่ยอยู่ในยุคอยุธยา ซึ่ง ถึงขั้นออกกฎกันเลยทีเดียว ต่อมาสมัยธนบุรี สมัยนี้เป็นช่วงเวลาสั้นๆ แค่เพียง 15 ปี เป็นสมัยที่กำลังก่อสร้างเมือง แถมยังมีสงครามบ่อยครั้ง ดังนั้นจึงจำเป็นต้องใช้เวลาในการป้องกันประเทศ ทำให้ดนตรีในสมัยนี้ไม่ปรากฏหลักฐานว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าพัฒนาขึ้นอย่างไร แต่สันนิษฐานว่ายังคงลักษณะและรูปแบบเดิมในสมัยอยุธยาก่อนหน้านี้นั่นเอง ต่อมาสมัยรัตนโกสินทร์ สมัยนี้เป็นสมัยที่ผ่านพ้นจากภาวะสงคราม และมีการก่อสร้างบ้านเมืองให้มั่นคงเป็นปึกแผ่น ดังนั้นดนตรีไทยจึงมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 จนถึงปัจจุบัน ซึ่งแต่ละรัชกาลจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เราจะไปเรียนกันต่อในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้ หมดเวลาลงแล้ว อย่าลืม กลับไปทบทวนเป็นการบ้านด้วยนะคะ สัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนวิวัฒนาการของดนตรีไทยในสมัยต่างๆกัน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ